ท่านโลกท่านกระแสท,ทันทีกับครอบครัวข่าววันใหม่เอาไปกินน้ำมังคุดดีกว่าครับ <c oughs> วันนี้นะครับมีศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดเนี่ยยืนยันว่าน้ำมังคุดมีประโยชน์นะครับหลังจากที่ก<ๆ>่อนหน้านี้มีคนออกมาเตือนบอกว่ากินน<ๆ>้ำมังคุดมากๆอาจจะเป็นอันตรายใช่กับปับอะไรแบบนี้ในปายานี้ใช่ไหมถ้าเรามาฟังกันดูครับหลังจากที่ออยได้ออกมาประกาศเตือนอันตรายจากการบริโภคน้ำมังคุดนะครับ ศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตราหัวหน้าคณะนักวิจัยศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยบอกว่าจากการศึกษาวิจัยนั้นพบว่าน้ำมังคุดมีประโยชน์มากกว่าโทษโดยสามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลลดอาการภูมิแพ้ตัวเองแล้วก็อาการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานข้อเข่าอักเสบความดันโลหิตโรคพากินสัรไทรอยเป็นพิษด้วยอะไรก็ตามในเปลือกมังคุดนั้นนะครับก็มีสารแทนนินในปริมาณมาก ถ้าเกิดว่าร่างกายรับสารนี้เข้าไปเนี่ยอาจจะเกิดเป็นพิษต่อตับต่อไต,อตแล้วก็มะเร็งในทางเดินอาหารบางส่วนได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้ำมังคุดที่ได้มาตรฐานในการผลิตนะครับก็จะไม่ใช้เปลือกมาผลิตอยู่แล้วเอออันนี้ก็มีต้องบอกเตือนไว้เหมือนกันนะครับว่าในท้องตลาดเนี่ยก็จะมีหลายเจ้าเหมือนกันที่เอามังคุดมาทำเนี่ยแล้วดื่มๆไปจะรู้สึกว่ามันเหมือนกับมีมีมีรสของเปลือกอะเฟื่อนเฟือนอันนั้นก็ต้องแยกแยะดูให้ถูกนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงของแต่ละเจ้าด้วย เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเจ้าไหนได้มาตรฐานในการผลิตเนี่ยก็จะไม่มีเปลือกมาใช้ในการผลิตนะครับลองชิมดูเพราะฉะนั้นท่านก็บ,บอกว่าเขาสนับสนุนออยให้เอาผิดกับน้ำมังคุดที่ไม่ได้มาตรฐานที่วางขายอยู่เกลื่อนตลาดด้วยหรือนะเพราะว่าเนื้อมันน้อยใช่ไหมก็แบบบางทีง่วงน,นิ่มใสไปทั้งเปลือกบ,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 บอดบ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 ดลถมาเนี่ยเราจะรู้เลยสำหรับคนที่ชอบกินมังคุดค่ะมันจะเฟื่องเฟื่องผัดฟา,ดฟา,ดฟาดใช่ แล้วเม็ดเน่เม็ดก็น่าจะเอาออกเม็ดแลบางทีมันมีเม็ดด้วยแล้วก็แกะยากใครจะมานั่งแกะมังคุดบางทีเรายังเคี้ยวเข้าไปเลือดได้สามใบเม็ดเนี่ยขมใช่ไหมเออจริงๆแล้วชอบกินมังคุดมากๆว่ากินแล้วแบบเป็นกำมังอ่ะว่างซื้อมาสามโลจริงก็มันจะเปลือกถูกไหมฮะก็ว่างไว้แล้วก็มานั่งฝานไปเรื่อยๆแป๊บเดียวหมดค่ะนะกินน้ำมังคุดก็สะดวกดีครับไม่ต้องมานั่งฝานไม่ต้องมานั่งปออะไรครับแต่ว่าต้องดูด้วยว่ารสชาติเนี่ยมันมีแต่เปลือกหรือเปล่าถ้ามีแต่เปลือกเนี่ยไม่ะ